ມື້ນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຮັດວຽກລວມນຳບ້ານນຳເມືອງເນາະ ນຳບ້ານເຮົານີ້ລະ ບ້ານເວີນຄູນ ຄວາມສາມັກຄີແນວນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າບ້ານເວີນຄູນເຮົາຍັງຄືເກົ່າ. ຫຼັງຈາກທີ່ປູທາງແລ້ວແລ້ວເນາະ ປູທາງເຂົ້າບ້ານປະມານ ສອງສາມ ກິໂລແລ້ວ ດຽວນີ້ກໍປູທางเข้าประตูโค้งวัดบ้านเวินคูนเนาะ วัดศรีสมบูรณ์ วัดเวินคูนนี่ ประตูโขง เบิ่งให้เบิ่งประตูโขงก่อน กำลังสิแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลเนาะ บริจาคทุนฮอน บ่ว่าที่ว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในประเทศ หรือว่าอยู่ในบ้านของพวกเฮาก็ดีเนาะ เพิ่นก็ได้ประกอบส่วนทุนฮอนเป็นเงินเป็นคำมาซอยกันสร้างนี่ละ โอ้ปูนผสมปูนโยกปูนนี่นะพี่น้องนี่ เออ ซอยกัน นี่ อันนี้มันทางที่แล้วแล้วมาแล้วเนาะ มาจอดอยู่วางประตูวัดนี่ ประตูโค้งนี่ อันนี้ก็ทั้งเอ้ยเลี้ยงเพิ่นเนาะ เฮ็ดกินเนี่ยซุ่มผู้ชายผู้เฮ็ดเวียกนั่นแหละ ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ยปิ้งไก่ปิ้งปลาบ่ โอ้เขาได้ปิ้งไก่ปิ้งปลานำคือสิคัก
นี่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 
ไป
ใส่
เอามะฮุ่งลงดู เออ ปลาโต คัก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 
ข้าบายต่อบ่
อืมข้าบายต่อแล้ว สร้างเบิ่นเฮ็ดลวดลายเบิ่นก็บ่ได้หยุดได้หย่อนเบิ่นก็เร่งคือกัน พอย่านฝนหำ ฝนกำลังครึ้มมาคือกันฝนก็ได้ เออเพิ่นก็ฟ้าวคือกัน โอ้ยซ้ำเศร้าไปจังบ่สิแล้วไอ้แหละอยู่โอ้ย กำลังเห็นหลอกแรกเนาะ เห็นซ่องแรกมัน ช่องที่สอง กำลังเกียมอยู่
บ้าไปก่อนเนอะ
โอ้พี่เพี้ยนรัวช่ำซักเลย ระวัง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  เออ
ตลาดแน่
คัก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  ເວົ້າໄປນຳ ເຂົ້າໄປ ອືມ ຕົວນີ້ມັນຄ່ອຍ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນສ້າງໃຫຍ່ ເພິ່ນວ່າເທຄານກ່ອນ ເພື່ອໃຫ້ທາງເປຕົງມັນ ມັນແຂງແຮງແລ້ວມັນແໜ້ນ ແລ້ວມັນສຸດ ມາ ມາ
เนี่ยเป็นโลก
ເອີ ປຶບ
มันนักน้ำปูนนี่นี่ก็แห้ง เนี่ย น้ำสะสมไกลมา สะสมสะสมหลายมือ เดียวกันหมด แม่นว่ามันกูว่าสะสมนะ